สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะเราจะมาต่อกันในเรื่องของเศษส่วนและทศนิยมนะคะจะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ EP นี้ ซึ่ง EP นี้ค่ะนักเรียนเราจะทำแบบฝึกหัดค่ะต่อจากเมื่อวาน นะคะก็คืออยู่ในหน้า 59 ค่ะข้อ 3 ใหญ่ วันนี้ใช้สมุดนะคะ ข้อ 3 ใหญ่นะคะ และถ้ามีเวลาเพียงพอทันในคาบเรียนนี้นะคะคุณครูก็จะสอนต่อในข้อที่ 4 ด้วยแต่อาจจะไม่ได้ทำทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในข้อที่ 4 เนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่ข้อนะคะ ภาระงานวันนี้ค่ะนักเรียนก็คือเตรียมหนังสือเรียนเตรียมสมุดนะคะสมุดคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะในเวลาเล่มเมื่อวานนะคะทำแบบฝึกหัดที่ 12 ค่ะหน้า 59 ถึง 60 นะคะ ข้อที่ 3 และข้อที่ 4 ลงในสมุด ข้อที่ 4 อาจจะไม่ได้ทำทั้งหมดนะคะอาจจะไม่ได้ทำทั้งหมดคุณครูอาจจะยกตัวอย่างแค่บางข้อ พร้อมยัง พร้อมแล้วนักเรียนเปิดหนังสือหน้า 59 เลยค่ะเขียนวันที่เลยวันนี้วันที่ 30 มิถุนายนนะคะ 30 มิถุนา พรุ่งนี้อย่าลืมนะมีสอบคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะเข้าเรียนให้ตรงเวลาด้วย พรุ่งนี้เวลา 13 นาฬิกาเข้าเรียนให้ตรงด้วย เมื่อวานมีคนแอบขี้โกงเขียนคำสั่งแบบขี้โกงมาก โดนตัดคะแนนหมดอ่ะใครเขียนคำสั่งมาแบบไม่ครบอ่ะ นักเรียนเขียนวันที่แล้วเขียนข้อที่ 3 ต่อเลยนะคะเขียนทศนิยมต่อไปนี้ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำค่ะนักเรียน คำสั่งของข้อที่ 3 เขาให้นักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เศษส่วนอย่างต่ำก็คือจะต้องอยู่ในรูปของเศษส่วนที่ไม่สามารถมีอะไรมาหาร ไม่มีจำนวนเต็มใดมาหาร เศษส่วนตัวนั้นได้อีกแล้วนะคะนอกจากตัวเขาเองนะคะ อันนี้คือเศษส่วนอย่างต่ำ ข้อที่1ค่ะนักเรียน ข้อที่1 1.25 ค่ะ 1.25 1 ตัวนี้ค่ะนักเรียนเป็นจำนวนนับอยู่ด้านหน้าจุด เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ด้านหน้าค่ะ ที่เป็นจำนวนเต็มเป็นส่วนประกอบของไอ้ที่มันเป็นจำนวนค้าค่ะนักเรียนจะอยู่ด้านหน้า เสร็จแล้วค่ะนักเรียน 0.25 ค่ะนักเรียนคือทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 0.25 ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ2 ตำแหน่งเพราะ
สองครับ สองครับสองตำแหน่ง
สองครับ
ฉะนั้น ส่วนด้วยอะไรคะนักเรียน
100ครับ
ตัว 100 ครับ
ส่วนด้วย 100เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับเศษ25ส่วน100นี่ค่ะ ก็จะเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะได้เป็น1เศษ25ส่วน100แต่ว่า1เศษ25ส่วน100เนี่ยมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะนักเรียน ซึ่งเศษส่วนค่ะเราสามารถตัดทอนกันได้เพราะมันกำลังหารกันอยู่25ส่วน100ค่ะใช้สูตรคูณแม่อะไรดีมาหาร
แม่สี่ครับ เอ้ยแม่
แม่ 25ครับ
25 ครับ
25ครับ
แม่
แม่ 25
25 ครับ 25
25 ได้เลย25 1 25 25
25 4 100
สี่ครับ
4 ได้100เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะนักเรียนเราไม่สามารถเอาสูตรคูณตัวไหนมาหาร1และ4ได้แล้วนะคะเพราะเขาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เป็น1เศษ1ส่วน 4โอเค
1 เศษ 1 ส่วน 4
อันนี้ตัวอย่างนะคะ มาเริ่มทำค่ะข้อที่2ข้อที่2ค่ะนักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ได้เป็นเท่าไหร่คะ
สามส่วนหก ไอ้สามเศษหกส่วนร้อย
3 เศษ 6 ส่วน100
เศษ
3เศษ 6ส่วน100
ผิดหมดเลยนักเรียนดูเขามี
เอา เนาะ
ลบ
เครื่องหมายอะไร
อ๋อลบสามลบสาม
ลบสามเศษหกส่วนร้อยครับ
ลบ3 เศษ 6 ส่วน100
อันนี้ก็คือด้านหน้าเป็นจำนวนเต็มเขาก็จะอยู่ด้านหน้าเลยที่ด้านหน้าของเศษส่วนแท้เลยเสร็จแล้วค่ะนักเรียนตรงนี้มันเป็น06ค่ะทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
สองครับ
สองครับ
2 ตำแหน่งแต่เวลาเราเขียนเราจะเขียนเป็น06ส่วน100ไหม
2
มันมีค่าไหมไอ้06เนี่ย ไม่เคยเห็นเนาะเพราะฉะนั้น
ไม่
ครับ
เราก็ไม่ต้องเติม0เราเติมแค่6อย่างเดียวนะคะ ก็จะได้เป็น นี่ค่ะ ลบ3เศษ6ส่วน100 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะข้อนี้
ยังครับยังครับ
ยังครับ
ยัง เวลาเราตัดทอนเราตัดเฉพาะที่มันเป็นตัวเศษส่วนนะ
เราต้องเอาสองไปตัด
ครับ
ตัดเฉพาะที่เป็นเศษส่วนนะคะใช้สูตรคูณแม่อะไรมาหาร
อืม
สองครับแม่สอง
สองครับสองสองครับ
2 6เหลือเท่าไหร่ล่ะ 2 หาร
สามเศษสามส่วน50
สามสามครับ
สามครับ
3 100ก็จะเหลือ
สามเศษสามส่วน 50
50 50ครับ
50ครับ
3กับ50ยังหารได้อีกไหมเนี่ย
ได้ครับ
ไม่ได้แล้วโอเค
ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ค่ะ
อ๋อดูผิด
ดังนั้นคำตอบของเราก็จะเหลือเป็นอะไรคะ
สามเศษสาม
ลบสามเศษสาม
ลบสามเศษสามส่วนห้า
เศษสามส่วน50ครับ
ถูกต้องค่ะ -3 เศษ3ส่วน50นะคะ นักเรียนค่ะเมื่อวานจำนวนค้ามีบางคนค่ะเขาเขียนมาแบบล่องลอยมากเลยนักเรียนดูเครื่องหมายนะคะเครื่องหมายลบมันจะอยู่ทับเส้นเลยนะเนี่ย แล้วก็เครื่องหมายของเศษกับส่วนน่ะ ก็อยู่ทับเส้นเหมือนกันนะคะแล้วส่วนจำนวนเต็มค่ะด้านหน้าค่ะมันจะอยู่ระหว่างเส้นน่ะ
ครูครับอันนี้เขียนลงสมุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำลงในสมุดค่ะ ทำลงในสมุดหมดเลยต่อไปนี้จะเป็นการทำงานลงในสมุดแล้ว เสร็จแล้วขีดเส้นปิดค่ะนักเรียน ขีดเส้นปิดนะคะทำเสร็จหนึ่งข้อนะคะต้องขีดเส้นค่ะเพราะไม่งั้นครูตรวจไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เขียนติดมาอ่านไม่ออก ข้อที่3ค่ะทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน
สองครับ
สองครับ
2ตัวส่วนต้องเป็นส่วนอะไรคะ
ส่วน100ครับ
ส่วน 100เพราะฉะนั้นเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น
เออ สี่ส่วนสี่
สี่เศษ48 ส่วน100
สี่ สี่เศษ ใช่ใช่
ถูกต้องค่ะ4เศษ48ส่วน100ทศนิยม1ตำแหน่งส่วน10ทศนิยม2ตำแหน่งส่วน100ทศนิยม3ตำแหน่งส่วน 1,000 ทศนิยม4ตำแหน่งก็จะส่วน 10,000นะคะอันนี้ต้องจำให้ได้นะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะนักเรียน
ยังครับ
ยังใช้อะไรหารได้คะ
แม่สอง
แม่2 2อะไรได้ 48
24
24ครับ
24ครับ
2 24แล้วด้านล่างล่ะคะเหลืออะไร
50ครับ
เหลือ 50ต่ำหรือยังคะ
50ครับ ยังครับ
ยังครับ
ยังหารอีกใช้อะไรหาร
สอง สองก็ได้มั้ง
สองสองเหมือนเดิมก็ได้ครับ
2หรือ 4
สอง
สองครับ
12 แล้วก็
2 โอเค
25
สองสองเท่าไหร่คะ
2 12ครับ
12
2 12แล้วข้างล่างล่ะคะ2
ครับ 25ครับ
25ครับ
25ต่ำยังเนี่ย
ต่ำแล้วครับ
ต่ำยังคะ ต่ำแล
เอ่อ้ต่ำแล้วครับ
วโอเคเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ
แล้วครับ
สี่เศษสิบสองส่วน25
สี่เศษ 12ส่วน 25ครับ
4เศษ12ส่วน25 ถูกต้องค่ะ
20
บางคนบอกว่าครูครับผมใช้แม่สี่หารเลย ตั้งแต่แรกได้นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น4เศษ12ส่วน25เหมือนกัน ถ้าใช้4หารตั้งแต่4หารกับ48
ครับ
4หารกับ100อะค่ะ ใช้ได้เลย แต่ถ้าใครคิดไม่ออกก็ใช้แบบนี้ค่ะ หารไปเรื่อยๆจนกว่าจะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ
ค้างครับ
อ้าวค้างอีกแล้วอะ
ค้างเหรอ
ครูเน็ตโหลดไม่นะ ครูครับ
อืม
ได้ยัง
สงสัยเน็ตโรงเรียนไม่ดี
เน็ตที่บ้านแล้วตอนนี้
เน็ต 9 บาทแต่ใช้กันทั้ง
ก็แน่นอน อยู่แล้ว
เอามาแล้ว
เขาใช้กันทั้งโรงเรียน
มาแล้วมาแล้วครูอยู่บ้านวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
อ๋อ
โอเคต่อไปค่ะข้อที่สี่ ข้อที่สี่ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน
สามครับ
3ตำแหน่งเพราะฉะนั้นต้องส่วนอะไร
1,000ครับ
ส่วน 1,000 เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะได้เป็น
หกเศษเอ้ยลบหก
ลบหก เศษ 435 ส่วน 1,000ครับ
เศษ435 ส่วน 1,000
ถูกต้องค่ะอย่าลืมเครื่องหมายลบนะคะนักเรียน-6นะคะเศษ435ส่วน 1,000นะคะ อย่าลืมเครื่องหมายลบนะ เศษ 435ค่ะส่วน
อืม
1,000 ต่ำยัง
ยังครับ
ยังใช้อะไรหารดี
ครับ 15ได้ไหม ได้ไหม
หาร
คิดอะไรไม่ออกนักเรียนดูตัวที่มันลงท้ายมันลงท้ายด้วย5 กับ0
ใช้
ห้าครับ
ใช้ไม่ห้าครับ
ใช่ครับถ้าคิดไม่ออกจริงๆก็ใช้แม่5ได้เลย
อืม
อ่ะ5คูณอะไรได้435
เอ่อแปดแปด87
5 8 40ใช่ไหมคะเหลือเศษ 3เป็น35
ครับ
5อะไรได้35
เจ็ดครับ
5 7 35ได้87แล้วนะข้างบนข้างล่างอะคะ5อะไรคะ
200ครับ
200
200นักเรียนตอนนี้
เออ
นักเรียนคิดว่ามันต่ำหรือยัง87ส่วน200อ่ะ
เออ
เอ่อ
ต่ำแล้วครับ
ตับ
น่า
ต่ำแล้วครับ
นักเรียนคะเทคนิคการดูว่าเป็น
หรือเปล่า เนี่ย
ยัง
เศษส่วนอย่างต่ำหรือยังให้นักเรียนดูนะถ้าเกิดมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะ ถ้าเขาเป็นจำนวนเฉพาะเขาก็จะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว
จึง
อันนี้นะมีเทคนิคการดูอีกแบบหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่า ตัวไหนที่แบบว่าหารไม่ลงตัวไม่สามารถแบบว่าหาตัวหารมาลงตัวทั้งเศษและส่วน แล้วก็เป็นจำนวนเฉพาะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะนักเรียน เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วคำตอบก็คือ
6เศษ
ลบ
6อีกแล้ว
87 ส่วน
ลบ
6 อีกแล้ว
200 ลบ 6 เศษ87ส่วน 200ครับ
ลบหก เศษ
ใช่ค่ะลบ6เศษ 87ส่วน200
เท่าไหร่ 87 อืม
ข้อนี้87เป็นจำนวนเฉพาะไหมนักเรียน
เป็นครับ
เป็นเหรอ
เป็นครับ
จำไม่ได้
87ถ้า 87 หาร3มาลงตัวไหม
น่า น่า
2 3 5 7 11 13
87 หาร 3
ไม่ได้
23 29 31 37
อ๋อเอา 87หาร3นี้ลงตัวไหม
อะไร ลืมละ
อืมไม่ได้
ไม่ครับ
เอ้ยลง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 
ลงไม่ใช่เหรอได้เท่าไหร่20เท่าไหร่
ลงครับลง ยี่
20 29
27 29เออนั่นแหละนั่นแหละ
ได้29 87 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคุณครูมีแบบว่าแนะนำไปไงว่าถ้าเกิดว่ามันมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะหนูก็ไม่ต้องหารแล้ว
ครับผม
มันจะเป็น
อืม
เศษส่วนอย่างต่ำโดยแบบโดยปริยายไปเลยอย่างเช่นข้อที่5ข้อที่5นี่ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
สามครับ
3 ครับ
3 เพราะฉะนั้นส่วนอะไรคะนักเรียน
ส่วน 1,000 ครับ
ตัวพัน
เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น
ลบเก้า
-9 เศษ 17ส่วน 1,000
เศษ 17 ส่วนพัน
-9เศษ17ส่วน1,000นักเรียนมีจำนวนเฉพาะไหม
มีครับ
คืออะไร
มี คือ17ครับเป็นจำนวนเฉพาะ
ใช่ 17ตัวเนี้ยมันเป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไม่ต้องหารแล้วอันเนี้ยคือต่ำแล้วค่ะ
มันต่ำแล้ว
ใช่ตอบได้เลยก็ตอบแค่นี้ค่ะนักเรียน
ครับ
โอเค นี่แหละที่คุณครูบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถมีสูตรคูณตัวไหนมาหารทั้งเศษและส่วนลงตัวนั่นหมายความว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วแต่ถ้าเกิดว่า มีไม่ว่าตัวเศษหรือว่าตัวส่วนตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่6ข้อที่6 10.504ค่ะ ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
สามครับ
3เพราะฉะนั้นเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน
ส่วนส่วน
เป็น
10เศษ
เศษ
504
ส่วน
ส่วน 1,000
ถูกต้องค่ะ10เศษ504ส่วน 1,000ข้อนี้ไม่มีลบนะคะนักเรียน
1,000
ใช้อะไรดี
ใช้สองก็ได้ครับง่ายๆเลย
โอเค เพราะว่ามันเป็นจำนวนคู่หารด้วยจำนวนคู่ใช่ไหมคะ ส่วนด้วยจำนวนคู่แบบนี้หนูคิดอะไรไม่ออกหนูก็ใช้2ไปก่อนก็ได้ ถ้าเราไม่แม่นในเรื่องของสูตรคูณนะ ถ้าใช้2 504จะเหลือเท่าไหร่คะ
252ครับ
สอง
252
252ถูกต้อง ข้างล่างล่ะคะเหลือเท่าไหร่
500ครับ
เหลือ 500ตัดได้อีกไหม
เหลือ500ครับ
ได้อีกครับ
ได้อีก
ได้ครับ
เอาอะไรหารดี
ได้อีก
ใช้แม่สองเหมือนเดิม
แม่สองครับ
ใช้แม่2เหมือนเดิมได้100เท่าไหร่
120
ร้อย
20
เท่าไหร่วะ
26ใช่ไหม
126แล้วข้างล่างล่ะคะเหลือเท่าไหร่
แล้วก็
250ครับ
150
250หารได้อีกไหม
เอิ่ม
ยังคงเป็นจำนวนคู่ส่วนด้วยจำนวนคู่อยู่นะ
ได้
เห็นไหม
ได้อีก
ได้ครับได้ครับ
ก็คืออะไรหารได้อีก
สองครับ
ใช้2ต่อได้เท่าไหร่126
ได้
60เท่าไหร่
หนึ่ง 63
หกสิบ
63ครับ
หกสิบเก้า
13
ส่วน 125
63ข้างล่างล่ะคะ
ครับ
ข้างล่าง
125
225ครับ
125ครับ
125โอเค ตอนนี้คิดว่ามันจะหารได้อีกไหมเนี่ย
น่าจะเอิ่ม
ข้างบน
ไม่แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ลงตัว ถ้าลงตัวของข้างบนก็จะมีอะไร
ไม่ สามเป็นจำนวน
สามครับ
เก้าเก้ากับ
จำนวน
มี 3มี9ใช่ไหมแต่ข้างล่างเนี่ยได้แค่อะไร5ใช่ปะ
สามครับ กับเก้า
ใช่ครับ
อืม
5 25เพราะฉะนั้นได้ไหม
อืม
ไม่ได้แล้วต่ำแล้ว
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ
10 เศษ 63ส่วน 125
10 เศษ 63ส่วน 125
10เศษ63ส่วน125โอเค ต่อไปค่ะ ข้อที่7ข้อที่7 ค่ะ
ลบ 12เศษ208ส่วน1,000
ถูกต้องค่ะ ลบ12เศษ208นะคะ ส่วน1,000 208ส่วน1,000ค่ะ หารอะไรดี
แม่สี่ครับ
อุ้ยมีคนคิดได้ไกลกว่า2แล้ว มี4ค่ะ4ค่ะ208เหลือเท่าไหร่คะ50 เท่าไหร่
ห้าหก
52ครับ
52โอเค แล้ว1,000ล่ะคะ หาร4เหลือ
250ครับ
250ไปต่อได้อีกไหม หารต่อได้อีกไหมคะ
ได้ครับ
ได้ใช้แม่อะไรดีล่ะ หารต่อ
แม่สองแม่
สอง
แม่
สอง
ครับ
สองครับ
2มา2ต่อค่ะนักเรียน52ค่ะ หารด้วย2เหลือ
22ครับ
โอ้ครูเขียนผิด22ใช่ค่ะ เหลือ22เหลือ22เหรอ20เท่าไหร่
21
อ่ะ2 2 4
23
26 ครับ
5 ลบ4เหลือ 1 เป็น12
26 ครับ
2คูณอะไรได้12
หก
26
ต้องเป็น26แล้วข้างล่างล่ะคะ เหลือเท่าไหร่100เท่าไหร่
125
125
125ถูกต้องค่ะ ต่ำยัง
ต่ำแล้วครับ
ต่ำแล้ว โอเคคำตอบของเราของข้อนี้ก็คือ
ลบ12เศษ26ส่วน125
ถูกต้องค่ะ ลบ12เศษ26ส่วน125นะคะต่อไปข้อที่8
เป็นทศนิยมสี่ตำแหน่งส่วน 10,000
4 ตำแหน่งส่วนอะไร
ส่วน10,000ครับ
ส่วน10,000ถูกต้องค่ะ เพราะเมื่อกี้3ตำแหน่งส่วน1,000นะคะ พอ4ตำแหน่งก็เพิ่มอีก10ค่ะ ก็จะเป็นส่วน10,000มา เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะได้เป็น
10 -14 เศษ655ส่วน10,000ครับ
ถูกต้องค่ะ ลบ14ด้วยนะมีเครื่องหมายลบด้วยนะคะ655ค่ะกับ10,000ลงท้ายด้วย5กับ0อีกแล้วค่ะ
ใช้ห้าตัดครับ
ใช่เมื่อกี้คุณครูแนะนำไปแล้วเนาะว่าถ้าลงท้ายด้วย5กับ0ก็ใช้แม่5ได้เลยถ้าคิดอะไรไม่ออกอันนี้เหลือเท่าไหร่คะ655หาร5
131ครับ
131ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะด้านล่าง
ส่วนข้างล่างเหลือ 2,000 2,000ครับ
เหลือ2,000
เป็นอย่างต่ำแล้วครับ
โอเคถูกต้องค่ะเป็นอย่างต่ำแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อที่8ก็คือ
-14เศษ 131ส่วน 2,000
เศษ 131 ส่วน2,000
ลบ14เศษ131นะคะส่วน 2,000
เศษ 131ส่วน1,000 2,000
โอเคค่ะ ใครที่เสร็จแล้วนะคะนักเรียนทำเขียนโจทย์ข้อที่4ค่ะ แล้วเขียนข้อที่1ไว้ ข้อที่4นะคะข้อที่1เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแสดงวิธีทำ เขียนเศษส่วนต่อไปนี้ให้เป็นทศนิยมค่ะนักเรียนแล้วก็เขียนข้อที่1เศษ7ส่วน9ค่ะ เขียนไว้เลย สิทธิพลมาหรือยังคะสิทธิพล พานุวัฒน์ค่ะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครูผิดเล่ม สิทธิพล ยังไม่มาภูวเดชค่ะมาหรือยัง สถาพร พัชรพลวโรดม ไม่มี เรียบร้อยนะคะนักเรียนหน้านี้ ไปต่อกันที่ข้อที่4ใหญ่ค่ะเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ให้เป็นทศนิยมค่ะเดี๋ยวจะทำแค่ข้อเดียวพอเดี๋ยวมาต่ออาทิตย์หน้า ข้อนี้ค่ะนักเรียนเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสังเกตไหมว่า9เนี่ย มันคูณอะไรอ่ะมันไม่สามารถได้เป็น1 10 100 1,000 10,000 100,000นะคะไม่สามารถคูณได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอามาใช้โดยวิธีการหารนะคะนักเรียนนี่เดี๋ยวจะใช้เป็นหารยาวแบบนี้นะคะ เครื่องหมายหารยาว ตัวตั้งก็คือเป็น7นะคะและตัวหารของเราคือ9นั่นเองนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ 9คูณอะไรได้ใกล้เคียง7คะนักเรียนมีไหม
ไม่มีครับ9 1
ไม่มีก็เติม
0
0ใช่ไหมคะด้านบน7แล้วก็
ใส่ และ แล้วก็ใส่จุด
ใส่จุด
ใส่จุดเพิ่มศูนย์
เพิ่ม0โอเค กลายเป็นตอนนี้70แล้ว9คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ70
97ครับ9 9 7 63
9 7 63โอเค
3
ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอามาลบกันค่ะ70เนี่ยลบ63เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ7ครับ
เหลือ7 9คูณอะไรได้7มีไหม อ๋อยังไม่เติม 0ยังไม่เติม0
ไม่มีครับ
ไม่
เลยครูลืมเติม 0นักเรียน9คูณอะไรได้70อีกเมื่อกี้
อ่ะ
7ครับ
ก็ยังคงเป็น 7ใช่ไหมคะเหลือได้63ลบกันก็ยังคงเหลือเป็น7เหมือน
เจ็ด ครับ
7
เดิม
เจ็ดครับ
มันก็ได้ไปเรื่อยๆครู
ถ้าหารอีกก็ต้องเติมอะไรนักเรียน
เติม0อีกไป
เติม
ศูนย์ครับ
เรื่อยๆ
0ก็ยังคงได้เป็นคำตอบเดิมใช่ไหมคะก็คงจะเป็นถ้าหารไปเรื่อยๆมันก็จะได้คำตอบเป็น 0.77777 ไปเรื่อยๆถูกไหมคะ ใช่ไหม มันยังคงเป็นคำตอบเดิมเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
นักเรียนคะอันเนี้ยเขาเรียกว่าทศนิยมซ้ำ ทศนิยมซ้ำนะคะ ให้นักเรียนเติมจุด3จุดหลัง7ค่ะ นี่เติมจุด3จุดหลัง7ตรงนี้เลยนี่ เพราะว่าความหมายคือมีต่อไปเรื่อยๆส่วนด้านล่างค่ะนักเรียนก็ขีดเส้น2เส้นเลย
Infinity ตอบเลย
ขีดเส้น 2เส้นเลยเพราะว่าเราจะจบกันแค่นี้เพราะเรารู้แล้วว่าเขาเป็นทศนิยมซ้ำดังนั้นเศษ7ส่วน9ค่ะเท่ากับ
อ่ะมีดังนั้นด้วย
0.7 ค่ะซ้ำ7นี่ 0.7 ซ้ำ7ค่ะโดยการเติมจุดค่ะนักเรียนดูจุดนะอยู่ข้างบนเลข7ค่ะ อยู่ข้างบนเลข7เนี่ยเห็นไหม เพื่อ แสดงความหมายว่าทศนิยมนี้ซ้ำ7นะ เติมจุดให้ชัดเจนนะคะจุดใหญ่ๆหน่อยนะให้เห็นชัดเจนนะคะ ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคแล้วเวลาหนูตอบหนูก็ตอบเป็น 0.7 แล้วก็มีจุดอยู่ข้างบน7ใช่ค่ะ
0.7
0.7 ซ้ำ7นะคะอันนี้คือซ้ำ7ไปเรื่อยๆ อันนี้คือการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะโดยใช้วิธีการหารและเป็นทศนิยมซ้ำ เดี๋ยววันจันทร์หน้าครูจะมาทบทวนในเรื่องนี้อีกรอบวันนี้เอาแค่ข้อเดียวก่อน โอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเค พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ มีสอบแล้ววันนี้4 โมงค่ะ มีการสอนทำแทนแกรมอีกรอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์ให้ ส่วนใครที่เสร็จแล้วค่ะ นักเรียนส่งงานครูในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ